หนุ่มปริศนาวิ่งมาปล่อยโฮกอดเจ้าสาวไม่ยอมปล่อย เจ้าบ่าวยืนงงทำได้แค่มอง พอรู้สาเหตุถึงกับน้ำตาคลอ เมื่อเร็วๆนี้ได้มีผู้ใช้งานบัญชี TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์แชร์คลิปวิดีโอ เผยให้เห็นเหตุการณ์แปลกตา หลังเสร็จสิ้นงานแต่งงานแห่งหนึ่ง คู่บ่าวสาวกำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน แต่มีชายหนุ่มรายหนึ่ง วิ่งโผเข้าไปกอดเจ้าสาวเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พร้อมกับร้องไห้ออกมา ไม่อยากให้เธอไปบ้านของสามี เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ด้านครอบครัวที่อยู่ในเหตุการณ์ ต่างมองดูด้วยแววตาเศร้าสะเทือนใจครับ ทั้งเจ้าสาวและชายหนุ่มต่างก็ร้องไห้ออกมากันทั้งคู่ เจ้าสาวพยายามเอามือเช็ดน้ำตาให้ชายหนุ่ม ก่อนที่จะเห็นเจ้าบ่าวปรากฏตัวขึ้นมา แต่เขาก็ทำได้เพียงยืนมองเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเช่นเดียวกันครับ ไม่สามารถเข้าไปแยกพวกเขาทั้งสองออกจากกันได้ ผู้โพสต์คลิปได้เผยว่าชายหนุ่มรายนี้เป็นน้องชายของเจ้าสาวนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองพี่น้องไม่มีพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก จึงสนิทใกล้ชิดดูแลกันและกันมาสองคน เมื่อต้องจากกันทั้งคู่จึงทำใจได้ยากลำบากครับ ทั้งนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวเองก็สูญเสียแม่ตั้งแต่ยังเด็กเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีนั่นเองครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับความผูกพันของพี่น้องที่ไม่อยากแยกจากกันนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ